สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลาครับวันนี้พามาดู หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นจัดสภาพใหม่ทั้งคันนะครับจะเป็นสีเขียว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ต่อยครับ
ชื่อออยโอเคพี่คันนี้จัดสภาพมาทั้งคัน มีอะไรบ้างพี่
มีชุดตีเทียมครับ
ชุดสีเทียม
สองพันแปดครับ
สองพันแปดได้ชุดสีเทียมเป็นเขียวเขียวตองใช่ไหมพี่
เขียวมุกทองครับ
เขียวมุกทองนะ
ไฟหน้า แอล อี ดี
แอล อี ดี
สามร้อยแปดสิบครับ
สำหรับเป็น สว่างไหมพี่ แอล อี ดี ตัวนี้
ก็พอได้
พอได้แล้วก็มีไฟแต่ง
ครับไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวแต่ง
ครับแอล
สีเหลือง
อี ดี เหมือนกัน
แอล อี ดี นะ
สีส้ม
สีส้ม
ครับ
แล้วก็อะไรต่อครับ
แล้วก็ มี อ่าปั๊มบน
ปั๊มบน
Racing Boy แปดร้อยหกสิบครับ
งานเป็นงานไทยใช่ไหมพี่เล็กซ์บอยอะ
งานไทยครับ
งานไทยแล้วก็พวกเรือนไม้ก็ยังเป็นเก่าอยู่นะ
ครับเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไหมนะ
<laughs> ไม่ครับ
เปลี่ยนชอบแบบนี้
ครับ
ข้างล่าง
ก็ มี จานเดิมบิลลิ่งทั่วไปครับ
เอาไปเจาะแล้วพี่
อ่า ซื้อมาแบบนี้เลยครับ
อ๋อมันมีมีขายดิใช่ไหมพี่แบบเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวก
อ่า นี่ปั๊มเทียมฝั่งแปดหนึ่งครับ ปั๊มเดิม
ก็คือมีขายดิใช่ไหมพี่ปั๊ม
มีครับ
อ๋อฝั่งกันหนึ่ง
ครับ แล้วก็มีสาย
ใส่มันใส่เอิญปะ
ครับ
ใส่เอิญ
เนี่ยรวมครับ สายปั๊มค่าพันสามครับ
พันสาม
ครับ
ของขาก็ได้มาตรงรุ่นไปเลยนะ
ครับ
งาน ซี เอ็น ซี ขาจับ
ครับผม
แล้วก็พวกดุมอะพี่ ดุมเบิร์ก
ดุมเดิมทำซี่ครับ
ทำสี ก็ทำสีพวกพวกนี้ก็ทำสีมาเลย
ทำหมดเลยครับ
พวกโชคโชคหน้าโหลดเท่าไหร่นะพี่
ใช่ นิ้วครึ่งครับ
นิ้วครึ่งก็ทรงก็ไม่ได้เตี้ยมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไว้เน้นวิ่งทิปคันนี้ ขอบ ขอบเป็นของ
ฝาค่อนครับ
ฟาคอนอากอนนะครับอันนี้จะเป็น ขอบ หนึ่งจุดสี่ ขอบเป็นขอบทอง ได้มาคู่อะไรพี่
แปดร้อยห้าสิบครับ
แปดร้อยห้าสิบก็จะมีพวกจุกจุกยางนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอบยางขนาดยางจะเป็นอยู่ที่ ห้าสิบทับร้อยขอบสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พวกน็อตก็จะเก็บงานเป็นงานน็อตน็อตทองนะครับ เครื่อง เรื่องชุดเครื่องดีกว่า
ฝาแท้ทำซี่ครับ
ฝาแท้ทำสีทำสี ทู เค หยอดแดงนะพี่
ครับผม
ทำสีแพงไหมพี่
คู่ละห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ครับ
ทู เค
ทู เค ครับ
อืมแต่นี้ใช้ ทู เค ทั้งนั้นเลย พวกสเต็ปเครื่องอะพี่
ห้าเก้าชักห้าครับ
ห้าเก้าชักห้านี่คาบูเคเรียม
ครับ ปากสามสิบครับ
ฝากสามสิบแล้วพวกวาล์วครับพี่ ห้าห้าเก้าวาล์วอะไร
เป็นยกเซตมาเลยครับ ทำ
อ๋อ
ยกเซตห้าเก้าชักห้ามาเลยครับ
อ๋อมันเป็นยกเซตมาเลยนะครับเหมือนเขาเซตมาให้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชุดคิดไม่ต้องคิด
ใช่ครับ
<laughs> ชุดคิดไม่ต้องคิดคันนี้
อ่า คอสามสิบครับ
คอสามสิบเป็นคอตรงนะครับ
ครับ คอตลาดทั่วไปครับ
แล้วก็เป็นท่อ ท่อของเจม
ช่างเจมส์ไส้ซ่องเพชรบุรีครับ
ใส่สองเพชรบุรี ผ่านนุ่ม
แป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งครับ
ๆต้องขึ้นก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ส่วนใหญ่ก็จะทำสีนะครับ จะเป็นพวกสเตย์พักเท้าแล้วก็พวกอาร์มก็ทำสีใช่ไหม
ครับอาประวานครับ
อาร์มประวัน ใส่ได้พอดีเลย
พอดีครับชุดนี้มามาใส่ห้องของประวานครับ
ของอันนี้เหรอ
นี่ฝ้าดำครับ
ฝาดำ
ใช่ครับ
อ๋อของประวันก็ต้องเอาของใหม่มาใส่ไหมพี่เอาของแบบ
ใช่ครับต้องยกชุดมาเลยครับ
อ๋อต้องเอาทั้งชุด
ใช่ครับเพราะว่าห้องร้อยยี่สิบห้าจะเป็นตัวเสียบตรงนี้ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ นี่ก็เปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
แล้วก็โช้คเป็นโช้ค วาย เอส เอส
โชคซื้อต่อน้องมาห้าร้อย
แท้แท้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
แต่เหมือนเหมือนแท้เลยนะ
ติ๊กเกอร์เบิกแท้มาครับ
อ๋อ เบิกแพงไหมพี่สติ๊กเกอร์แท้เนี่ย
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบสติ๊กเกอร์นี่ส่วนใหญ่เป็นตัว limited นั่นนะใช่ไหม
ใช่ มาแบบนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
มาพร้อมชุดสี่แล้ว
เบอร์ลิงเป็นของไหนของนุยปะ
ไม่ใช่ครับของไอ
นักคมเหรอ
คาวไอคาวาซากิอะไรเนี่ย
อ๋อของคาวาซากิ
ใช่ครับ
แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็มาหมดเลยทั้งชุดเลยไหมพี่
ใช่ครับมีอันนี้ไม่ใช่ครับตัวไหนนี่ไม่ใช่ตัวไหนในห้องเดิม
ของเดิม ดูรูท่อดิ <laughs> รูท่อใหญ่อยู่ แต่สภาพก็ใหม่นะ อันนี้ก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแต่งกันเหมือนกันหน้าหลัง
เหมือนกันครับ
กรอบป้ายทะเบียนเป็นกรอบเลสนะครับ
ครอบโซ่
ฝาครอบโซ่
ร้อยหกสิบบาทนะ
เป็นเป็นแคปล่าเหรอ
งาน ใช่ครับงานตลาดทั่วไปครับ
อ๋องานตลาดก็คือซื้อได้เลย
ครับผม
ห้าเก้าชักห้าใส่สเตอร์เท่าไหร่พี่คันนี้
สิบห้ายี่แปดครับ
สิบห้ายี่แปด
ครับ
ไหลยาวเลยไหม
ก็
มีห้อยไหม
เอาไว้ดันส่วนลมมาพี่
เอาไว้สลม
รถทิปพี่
รถทุน รถทิพย์นะครับ นี่ก็ พักเท้าพักเท้าเป็นปีเนียมการตลาดทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วก็มีพวกคันเกียร์นะครับคันเกียร์ก็เหมือนของนุย
ของหนุ่ยครับ
อืมอันนี้เหมือนกันเลยนุยอันนี้ก็นุยนะครับ
หนุ่ยครับ
ได้มาเท่าไหร่พี่
เหมือนกัน อ่าคันเกียร์สามร้อยแปดสิบครับ
สามร้อยแปดสิบ
ขาตั้งก็ สามร้อยกว่าบาทนะ
สามร้อยบาท แต่พี่พูดเลย แล้วก็ข้างหน้า
มีสายระบาย ฝ้าซาลาเปากับฝ้าวาล์วครับ
ฝาวาล์ว
ใช่ครับ
ใช้งานได้จริงไหมพี่
ใช้ได้จริงครับ
แล้วต่อต่อไปกับเข้าอะไรครับ
อ่ามาแอบไว้ตรงนี้ข้างเฟรมนะครับ
อ๋อเป็นระบายแค่ลมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับระบายแบบไม่ให้หัวมันร้อนนะครับ
อ๋อ ก็คือแบบวิ่งไกลๆสบายเลย
ใช่ครับรถทิปครับพี่
อืม นี่มีสวิตช์สวิตช์แอบด้วยพี่สวิตช์อะไร
<laughs> สวิกเดินหอบครับ
เดินหอบอ๋อสองระบบ <laughs> เดินหอบด้วยธรรมดาได้
<laughs> ครับ
แค่เดินหอบอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ปิดเปิดได้ครับ
อืมพี่เปิดได้
ใช่ครับ
คันนี้
เวลาเบื่อๆก็ปิดได้ครับ
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบด้วยแหละอยากขอบอยากเอาไว้แบบโชว์ได้นะ
ใช่ครับ ได้ครับ
แบบอยากขอบอยากอะไรก็โชว์ได้คันนี้ เบาะครับเรื่องเบาะ
เบาะปลาตลาดทั่วไปครับ
อืมเบาะปาด
ใช่ครับส่งไปปาดมา
แพงไหมพี่ส่งปาดอ่ะ
สามร้อยแปดสิบครับ
สามร้อยแปดสิบเป็นได้น้ำเงินนะ
ครับ
ได้น้ำเงินคันนี้
ครับ ข้างในก็มีไฮดรอลิกยกเบาะครับ
นี่อย่างเท่อะ ใส่ยากไหมพี่ไม่ยากนะแค่ต่ออันนี้กับอันนี้
ไม่ยากครับ ใช่ครับ
แพงไหม
พันหกสิบบาท
พันหกอ่ะ
หกสิบบาท
อ๋อหกสิบบาทเองตัวเดียวนะ
ใช่ครับในลาซาด้ามีทั่วไป
อ๋อ แล้วก็มีฝาน้ำมัน
ครับ
เป็นอิตาลี
ใช่ครับ
สามสี คาร์บอนเนี่ย ก็เป็นงานคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับ ร้อยห้าสิบบาทนะ
อย่างเท่ แข็งอยู่นะ ก็คือแบบเปิดเปิดปุ๊บเด้งเลยอะ แอคไปเลย โอเคครับพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงเครื่องดีกว่า
ได้ครับ
ว่าจะโหดเปล่าห้าเก้าชักห้า โอ้ย ขาหักแล้ววะ เครื่องเงียบมากเลยนะ รถบัส เบิ้ลให้ฟังเลย ขอขอขอเบิ้ลให้หน่อย หูดับเลยนะ <laughs> หูดับได้เลย ปิดเลย ก็มีมีกล่องใช่ไหมพี่
มีครับกล้องโซ่ครับ
กล่องโซ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดกล่องเดิมใช้ได้ไหม
ได้ครับเสียบได้เลยครับ
เสียบได้เว็บวิ่ง
แค่สลับสายไฟสองเส้นครับ
อ๋อใส่ได้เลยก็มีกล่องโซก็เก็บไว้ตรงช่วงช่วงที่เดิม
ใช่ คอนโซลกลาง
คอนโซลกลาง คือแอบ
แอบ <laughs>
เน้นแอบ แต่มองเรียบๆนี่ก็แบบน่ากลัวอยู่นะโหดอยู่นะคันนี้ ครับก็ขอบคุณมากนะพี่
ครับผม
ฝาก Facebook ป่ะ
อ่าฟันโชคมาแพ้วภาษาอังกฤษครับ
ครับเดี๋ยวผมแปะให้นะครับคันนี้ก็ขอบคุณมากครับก็สวัสดีก็ รีวิวร้อยห้าคันเขียวนะครับก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.